โอเคสวัสดีทุกคนครับพวกเรา Singular ครับผม โอเคอบอุ่นมากฮะตอนแรกนึกว่าจะแบบ ไม่ใกล้ชิดขนาดนี้อะไรเงี้ย นี่ใกล้ชิดมาก ขึ้นมานั่งตรงบนบันไดเลยไหมฮะ อะไรฮะก็อยากใกล้ชิดมากกว่านี้ครับผม
ก็ บรรยากาศช่วงนี้นะฮะก็เป็น ช่วงที่ซินชอบที่สุดในรอบปีนี้เลยทั้งแบบว่า ต้นคริสต์มาส และอื่นๆมีอะไรอีก หมี ก็ ซินก็เรียนโรงเรียนคริสต์มานะฮะก็ทุกๆปีของช่วงนี้ก็แบบที่โรงเรียนก็จะ ประมาณนี้เลยอลังการประมาณนี้เลยนะฮะ
ผมก็เรียนฮะผมเรียนอัสสัมฮะ ครับผม
แล้วโรงเรียนพี่นัท
มีอะไรครับ
มีจัดอะไรอย่างนี้
มี Jingle Bell Jingle Bell มีต้นคริสต์มาส วันใช่วันเนี้ยครับที่โรงเรียนทุกคนก็จะแบบก็จะหยุดเรียนแล้วก็ให้เด็กเอา อาหารมาอะไรเงี้ยแบบปาร์ตี้กันในห้องเรียนอะไรเงี้ยฮะแล้วจับฉลากกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็เจอเพื่อนเทพๆฮะ เอาของที่แบบอยู่ในบ้านออกมาจับฉลากเช่นถ้วยชามที่แถมฟรีมาอะไรเงี้ยก็จับมาแบบโอ้ เยี่ยมไปเลย
ผ้าขนหนูเป็นต้น
ผ้าขนหนูถ้วยชามนะฮะ
ใครจับได้ก็จะแบบอารมณ์เสีย
แสดงว่าต้องคอยดู
มีสองอย่างนะฮะคือผ้าขนหนูกับคุกกี้ถ้าเกิดใครจับได้เนี่ยแบบ
ใช่ใช่ เออ
อยากจะถามหาเหลือเกินว่าใคร เป็นคนเอามาจับ
ใช่ใช่
ใช่ไหม <laughs> มีอะไรจะพูดอีกไหมพูดเข้าเพลงสักนิดหนึ่ง
เอาเลยพี่ซินผมเจ็บคอครับวันนี้ ผมจะป่วยก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ผมจะป่วยก็ผิดใช่ไหม
อะไรนะ โอ้ ชื่อใคร โอเคครับไปฟังเพลงต่อไปดีกว่า